โครงการนะครับหมู่บ้านพุทธรักษาการ์เด้นนะครับ ซึ่งเป็นบ้าน ชั้นเดียวนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ที่จอดรถหนึ่งคันพร้อมที่ดินหกสิบตารางวานะครับ โครงการหมู่บ้านพุทธรักษาการ์เด้นนะครับห่างจากพื้นที่ นำเสนอไปประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ ตรงข้ามกับหมู่บ้านพุทธรักษาการ์เด้นนะครับก็จะเป็นโกดังเก็บรถยนต์มือสองนะครับ ซึ่งเป็น รถยนต์นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ จากโกดังนะครับ เก็บรถยนต์มือสองนำเข้าจากต่างประเทศนะครับมีระยะห่างจากพื้นที่นำเสนอประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ ป้ายที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือป้ายโครงการทางเข้าหมู่บ้าน พุทธรักษาการ์เด้นนะครับ จากที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ว่าการอำเภอธนาคารไทยพาณิชย์ สถานีตำรวจบ้านสร้าง โรงพยาบาล หมู่บ้านพุทธรักษาการ์เด้นโกดังเก็บรถยนต์มือสองนำเข้าจากต่างประเทศนะครับอันนี้อยู่ทางอยู่ทางทิศตะวันตกของพื้นที่นำเสนอครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนหมายเลขสามสองเก้าสามนะครับอันนี้เรากำลังกลับ เข้าอำเภอบ้านสร้างนะครับ พอมาถึงสี่แยกนี้นะครับซ้ายมือก็จะเป็นป้อมตำรวจนะครับบ้านสร้างนะครับ ซึ่งที่เป็นลานอยู่นี้คือเป็นลานตลาดนัดเช้าวันจันทร์นะครับ พื้นที่นำเสนอนะครับของเราตั้งอยู่บน ทางหลวงหมายเลขสามสองเก้าสามนะครับ ครับตรงข้าม กับพื้นที่นำเสนอก็จะเป็นตึกอาคารพาณิชย์นะครับ รั้วที่ทุกท่านมองเห็นอยู่นี้นะครับ ทางเจ้าของอาคารบอกว่าจะทำการรื้อออกนะครับแล้วก็ต้นโพนี้ก็จะเชิญออกนะครับจะปล่อยข้างหน้าเป็นพื้นที่ โล่งเลยนะครับตรงนี้ครับ จากพื้นที่นำเสนอ ไปจังหวัดนครนายกนะครับนับจากจุดนี้ก็ ไปจังหวัดนครนายกอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรนะครับ